All kind of good fish. มาได้พี่น้องเด้อ Sunday night โว้ทอดหัวเป็ด
เป็นไงกลมกลม
โอ้โคตรคนเป็ดเด้
ที่ต่อตัวว่ะ ตกก็ดี
อืม
เดี๋ยวตำรวจลงมาต่อบ่
โคตรฮ้อน ของปิ้งลองไปทอดบังเด้อเอือบ
ได้รสชาติดี
แซ่บผมนัวโอ้รสยำกระดูกกรอบๆอยู่ประมาณนี้สบายดี Sunday มื้อนี้กับเชฟตุ้ย
อยาก
สิออกไปใส่มื้อนี้
หาซอกกินตลาดเลยเนาะ
มื้อนี้สิไปตลาด ไปหาจานแมนยูฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนหลายอากาศเป็นร้อยก็เลยสิไปซอยจานแมนยูไปหาไปตลาดก่อนเนาะ
มาเริ่มตลาด
ไป ไปตลาดก่อนเบิ่งว่าสิไปหาจานแมนยูเล็กน้อยๆเอารอติดตามรอชมกันยาวๆเด้อมื้อนี้เด้อโอ้ออกบ้านมาสวยพี่น้องรถติด
ทุกมื้ออยู่
แถวนี้โอ้ตายตายตายอยู่ในชีวิต ชีวิตอยู่ LA ออกบ้านกันรถติด ไปก็ติดมาก็ติด มีแนวบ่ติดอย่างเดียวที่บ่ติดแต่ก็นอน โอ้แซ่บตุ้ยวันนี้ให้เข้าตลาด มาตลาดโลสมิธเวนดงผักสารพัดผักได้บ่ได้แล้วบ่ผักได้บ่แล้วบ่
ผักผักแพรวบ่มี
ผักนาว ฮะ
ผักแพรวบ่มี
มาปลาไซมอนปลาไซมอนอันนี้ประเภทปลาสารพัดปลา All kind of good fish. ปลามีแต่ปลาปลานิลใหม่ๆพี่น้องตลาดปลา ปลาทะเล ปลาทะเล อันนี้ไฟซินอันนี้ก็ปลาทะเลปลาทูน่า ทูน่า bluefin โอ้ปลาแซลมอนมีเบิดพี่น้องสเต็กแซลมอนไปไปหาซอกแซมตุ้ยได้อย่างในเชียวมือนี้
ได้หมดอะ
เออไปไปรุ่นกันอยู่บ้านน้ำอ้อยโอ้แซ่บ
Go home แล้วนะ
Thank go home แล้วเนาะเมือบ้านละ
แล้วบัดนี้คุก
นะ
คุกแล้วบัดนี้
โอ้ตายฮ้อนหลายกินน้ำอ้อยโอ้น้ำอ้อยหวานชื่นใจโอ้จัดเมนูอีกแล้วเนาะ
วันอาทิตย์ เออวันอาทิตย์จัดเมนู
มา วันอาทิตย์
ง่าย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 
ตอนแรง ง่ายๆมื้อนี้มา
วันอาทิตย์ทางนี้มาเบิ่งเฟซห้าก็ไปเอามาอ่าห้าก็ไปเอามาเมื่อกี้นี่
ลาบเป็ดอีกละ ลาบเป็ดพี่น้องมื้อนี้สิโอ้ยังเป็ดสองตัวสิก้อยเป็ดในมื้อนี้เมนูกับแก้มก้อยเป็ดลาบเป็ดอุดรอ่ะรอติดตามชมยาวๆนะมื้อนี้เด้อแซ่บคือเจอกันกับแซ่บฟอร์ดคือเก่า
คือเก่าคือเก่า
เอออ่า
มือดีมือดีมือดีให้หมด
มื้อมื้อนี้มื้อนี้อันน่ะภาษาเบิดมื้อนี้แซ่บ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 นี่บ่อยู่เนาะ
เชเออ
มีแต่ผู้ช่วยมีแต่ผู้ช่วยแซ่บอยู่
เชฟ เชฟเรื่องเรื่องเรื่องกอยเรื่องลาพัน
เออ
บ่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 ค่อยจะสำนาญ
มีแต่ผัดโอเคนะผัดไทย
เออเออ
กะเพราอย่างนี
เออ้
โอเคพอได้นะ
เอาแบบง่ายๆ
พวกลาบพวกก้อยเฮ็ดบ่เป็น
ก็น้องเองแหละที่เฮ็ดเอง
เออเอาลองติดตามเนาะว่าจะออกมาแซ่บบ่โอ้แป๊บเดียวแซ่บเนาะ
ผู้อัน
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
แป๊บเดียวก็ได้กินละลอกหนังโอ้แต่งตัวน่ารักจังเลยใส่แว่นตอกแว่นตาอย่างดีของหวานมื้อนี้หมักมี่สางเวียกไอ้ฟอร์ดอีกแล้วสางเวียกไอ้เชฟฟอร์ดโอ้หมักมี่เจ้าได้สิพาว่ามันรสรสชาติมันสิหวานบ่แต่ก็มักแตงของหวานมื้อนี้มาบัดนี้ก็มาทอดหนังต้มอันนี้ต้มกระดูกต้มซุปบัดแล้วก็ปิดไฟไฟไว้ก่อนบัดแล้วก็จะมาปรุง ตัวนี้แท้ๆนี่หัวทาบี มื้อนี้สูตรสิทอดเอาพี่น้อง ตำสิงไคร้กระเทียมพริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาเป้งนัวเอือบเนาะแล้วก็บี อ่ะลองลองติดตามชม ยาวๆเด้อมื้อนี้เด้อแซ่บๆอันนี้ทอดหนัง ทอดหนังใส่ลาบ เฮ็ดกรอบๆเวลาเขากินแล้วมันยำกับกับกับ สุดยอดพี่น้อง ลาบเป็ดสูตรอุดร
อันนั้นเด้ลืมแน่
เอาอันนี้ เชฟใหญ่มาซอย
มีแต่พี่แพรพี่แพร
จานบักไว้เผื่อแพร่ให้เลย
อืมพี่แพรให้
โอ
เอาที่จับ
้
เออ
ทอดหัวเป็ดนะพี่น้องเลยนะ มามาเลยแชฟเชฟฟอร์ดมาทอด ทอดหัวเป็ด เออร้อนมากนะคะค่อยๆเนี่ยค่อยๆก็ได้โล่โล่ละวะ
โน่น
โล่ละวะพี่ เราต้องปิ้งทอดเอาไปทอดหัวเป็ดทาบีสุดยอดละ
อืม ง่ายดี
ไปซีมมือก่อน
ไป
เอาไปซีเบิ้ง ไปซีดู
หัวเป็ดทาบี โอ้ บาร์เทนเดอร์เนี่ย
จะมีทางบ้านเด้อมีทางพวก
หลังบ้านได้ฟอร์ดที่เก่า มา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 พี่น้องแซ่บแซ่บ เก็บ มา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  หัวเป็ดเลยพี่น้อง หัวหัวเป็ดทาบี ลองหัวเป็ดทาบี อืม ขมอำลำ ขมอำลำแซ่บ สุดยอด ขมนัว โอ้รสจัด อืม แซ่บแซ่บแซ่บ สไตล์ทอด
หน่อย
มา กินหัวเป็ดหัวเป็ดท้าบีมาได้พี่น้องเด้อ Sunday night โว้ยังก็ Sunday evening อืม แก้มเราครับ ทอดหัวเป็ด
เป็นไงกลมกล่อม
โอ้โคตรแซ่บอืมเป็นยังไงเท่า
อืมใช่หรอบ่
ครับว่า
กรอบขนาด
หวาน
อืม
เออ
ดีกว่าแม่นี่ป่ะกินหัว
<laughs>
ไม่ได้กินตีนเลยนะ
บ่ได้กินตีน
อืม
กินแต่หัวเสี่ยวโอ้คันนี้กินรสกลมๆสุดยอดเอาแก้มเราได้ได้ได้
อืม จะบุคมปันได้
มาเออแม่แท้เลย
ตั้งอยู่แล้ว
มามาเลยพี่น้องเด้ออืมยำกระดูกกรอบๆทอดกรอบดีอายุประมาณนี้เฮฮาปาร์ตี้ซันดี้วันฮิต
ไปแล้วมาเฮ็ดแบบคือเก่าฮะ
แล้วเลย
โอ้ เชฟฟอร์ดกำลัง
บด
สับเป็ดบดเอาพี่น้องใช้เวลาโดนโพดสับ
แบบง่ายๆรถ
ง่ายๆนะปิ้งแล้วก็มาบดเอารถว่าป๋า
เออ
บดออกมาก็โอ้โห looking good แล้วเนาะ
เนี่ย
อืมได้ได้ได้ไอ้ไฟง่ายๆธรรมดาไปปิ้งอันนี้ก็ได้คือกันเก็บหน้าใหม่เด้อเอาหน้ามาเขาตัวนี้โอ้สุดยอดเลยป๋า
สองร้อยห้า
เอาหลังบ้าน
ให้เอา เนี่ย
หลังบ้านหลังบ้านมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
กินอยู่แต่โซไลนี่กิน
มาเลย
อือฮึ
พวกเรามา
โอ้บาร์เทนเดอร์เนี่ยนะมีสารพัด
อือฮึ
มื้อนี้จัดเต็มเมาแน่นอน <laughs> มาหัวเป็ดไอ้
เอาชิมกันนะว่าเป็นไงอืม
เป็นยังไงป่ะ
กูดกูด
รสชาติ
รสชาติพอดี
นะกลมกลมบ่นะหกฮะ
บุคม สบีงนิดหนึ่งอืม
ยังบ่ขมเนาะใส่หน่อยพอด
วันกินบ่ได้
เออมันบ่ขมอะไรแม่นแม่น
โอ้กูด
สุดใจ โอ้
เอาสิ
พูดอะทอดพี่น้อง ทอดหัวเป็ดครับธรรมดาธรรมดาเขาปิ้งแต่ว่าเขา <laughs> บ่มีเวลา
ฮ้อนโพด
ฮ้อนโพดปิ้งเลย
โอ้
เอาลองลองตูดเป็ดเด้อโอ้คนฮ้อนอ้าย
เกีย
ได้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 แล้วนี่เลเกอร์บ่โซโลโซโล
กินบ่ได้กิน
โชว์โชว์เลเกอร์ดู
นุ่งบ่ได้กินเป็ดบันนั้นเสื้อตัวนี้ ทุกเทื่อ
<laughs> นุ่งนุ่งบ่ได้อะ
นุ่งบ่ได้
นุ่งบ่ได้กินเป็ดเลยกินแต่ลาบตะก้อย
นุ่งบ่ได้เลย เออนุ่งบ่ได้ได้เฮ็ดลาบเป็ดเลยเลย
เออ
สี่ห้าเทื่อเราได้เห็นนุ่งเสื้อนี่นะ
แม่ล่ะ โอ้โซกโซกโซกลาบโซกปากมีที่ไหนมามาคุณหญิงไง
อืมโอ้ยโทษขอโทษขอบใจ
เออได้
กินลูกเดียว
สวดจวด
อืม
มาตาม
มาตามมันนี่นะเอา
เอาจวด อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแหงเนอะ
Happy Sunday
อันพี่ซันเดย์เนาะ
เออ
มีแต่อ้ายแต่น้องเขาเลยกินนำกันอยู่นี่แหละ
แท้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อใครอยากบวนมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนถามมาเอาอีบ่มีพี่น้องนะทักมาได้โอเคมามามาได้ต้อนรับเสมอ
เอาตังค์มาอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาตังค์ให้ก็ได้เอามา
มา อันนี้
อืม
ทอดก้นเป็ดเลย
สิต่อโต๊ะอ่ะ
บ่
อันนี้ก้นเป็ดเอามาลองซิมก้นเป็ดทาบี
ว่าต่อโต๊ะก็ดี
อืม
ไม่สัน
เดี๋ยว
โคตรฮ้อน
มาต่อบ่
ขม
โต๊ะข้าวเจ้า
อันนี้โตไหนแม่
ขมแซ่บอืมคัก
เดี๋ยวแล้ว
หลายคนพี่น้องคนลาวเขาเนี่ยชอบหลายไปปิ้งลองไปทอดบางเด้อเอือบอันเอือบบีอะไรไปทอดโอ้รสชาติมันจะได้อีกแบบหนึ่งพี่น้องไปลองเมืองลอง
แซ่บได้รสชาติดี
ไปแล้วเบิ่ง
เป็นยังไงเลยแซ่บบ่ฮะปิ้ง
อืมแซ่บ
เป็ด
อาทิตย์หน้าแม่อาทิตย์หน้ามึงอยู่เซนดิโกอยู่บ่แม่นวะ
พอได้อยู่เนาะ ว่า
ฮะ
ฮิปเล่มไม่แซ่บนะ
ฮะแล้ว
ว่า
แซ่บแซ่บ
ทิศหน้าใส่เข้ามาวะ
เฮาว่าบ่เงินสิไปหามึงเชียว
ว่า
เอออาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปพุ่นแหละ
อืมบ้านไอดอน
ว่า
เออบ้านมักดอนพุ่นแหละ
กินตาไปห้องไปให้น้ำท่า
อืม
โอ้แต่งตัวน่ารักจังเลยมื้อนี้
เฮ้
กินเป็ด
แต่งตัวมา
เขาบอกคนใจเกี่ยว
มาคั่วเป็ด
มาโกเป็ดโอ้ใส่เสื้อเลเกอร์นี่แปลว่ากินเป็ดตลอ้ด
โอ กินเป็ดตลอด
เออ
ทุกงาน
อยู่อยู่เอ้นี่กินเป็ดตลอดใส่เสื้อเลเกอร์เพื่อน
ตาที่ตานาตรงนี้
แขนเจ็บอยู่ว่ะ
ไข่ผู้ใดเอ้ย
ตุ้ยนะ
ไอ้ฟอร์ดแขนเจ็บอยู่ว่ะ
บักอันนั้น
เออเก็บ
ยืนยง
ว่า
เออเออมึง
เลยบอกไปซ้ำอีบ้านหนึ่งไป
เออต้องต้อง
ยังปวด
ใครอยู่ดีใครไหลวะ
ก็เป็นสักอย่างแล้ววะเนี่ย
เออสักสักเข้ม
ยังคือเก่าอ่ะ
อืม
บอก
มันนี่ปวดนี่สิ
บอกเขาว่าอัน
มันอยู่ห้องล่างหั่นนะ
นี่มันอยู่ห้อง
แปรได้นี่นะ
ไปซ้ำ
บอกอันอันอันที่ค่อย